ก็เริ่มต้นที่ตลาดนัดมือสองตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ผมตลาดนี้ก็ มาหลายรอบแล้วนะครับ รอบนี้มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ผม เป็นตลาดนัดมือสองที่ใหญ่ที่สุดในราชบุรีนะครับ เนี่ยเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือพวก จิปาถะเลยครับ มีทุกอย่างนะครับ มือสองของเก่านะครับ หรือว่าสินค้าที่เขา ค้างสต็อกนะครับ ขายราคาถูกนะครับ บางตัวก็ไม่ใช่สินค้าเก่านะครับ เป็นสินค้าที่ ค้างสต็อกขายในสต็อกไม่ทันนะครับเขาก็จะมาโละแบบนี้นะ เนี่ย20 บาทนะครับท่านผู้ชม กระเป๋าอันนี้20 บาท เนี่ยใบละ20 บาทนะครับ คือ20 บาทนะครับอันนี้ ดู ขายแทบไม่ทันนะครับ คือขายดีมากนะครับ แล้วฝั่งโน้นก็ เป็นตลาด พระนะครับ ใครที่ชอบส่องพระมีพระเครื่องฝั่งนี้ด้วยนะครับ ผมก็จะไม่ได้เข้าไปข้างในนะคือถ่ายด้านนอกแล้วกันนะครับ เพราะว่า พระเครื่องเขาก็จะเป็นส่วนตัวของเขานะครับ อันนี้นะ ให้รู้ว่ามีตลาดพระเครื่องแล้วก็จะมีของกินอาหารอร่อยฝั่งโน้นนะครับ ส่วนของเก่ามือสองนี่ก็คือ เริ่มจากเก่ามากจนถึง เก่าปานกลางนะครับ เนี่ยผมมาประมาณ3 โมงกว่ากับ4 โมงแล้วนะ ก็อาจจะ พ่อค้ายังตั้งร้านไม่เสร็จก็มีเป็นบางส่วนนะครับนี่ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะครับ เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ก็มีนะครับ <laughs> โอ้โห ไม่รู้ร้านนี้เขาเปิดเพลงอะไรนะ
รองเท้าผ้าใบ US คู่ละ100ครับ
อ๋อขาย รองเท้าผ้าใบโอ้โหเปิดเพลงลั่นตลาดเลย
คู่ละ100ครับ
เฟอร์นิเจอร์ก็มีนะครับท่านผู้ชม
รองเท้าใบ US คู่ละ100ครับ
หนังสือ ของเก่าที่เป็นของเก่าจริงๆนะครับ
คู่ละ100นะครับรองเท้าผ้าใบ US คู่ละ100นะครับคู่ละ100รองเท้าผ้าใบ US คู่ละ 100 เดียวครับ
ขออภัยนะครับเสียงดังผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรนะ ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ
คู่ละ100เดียวครับคู่ละ100เดียวนะครับ US คู่ละ100นะครับ US
ติกน้ำนะครับ เปิดเพลงสลั่นเลยแล้วก็เพลงลิขสิทธิ์